สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เศียรพระพุทธรูปสมัยอยุธยานะครับ ก่อนปี สองห้าศูนย์ศูนย์ เนื้อสำริดมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระผงหลวงพ่อสงวนวัดไผ่พันมือพิมพ์ทรงครุฑใหญ่ ล้อพิมพ์หลวงพ่อปานนะครับ เนื้อผงมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ พระผงหลวงปู่ทวดรุ่นสกปี สองห้าสี่สี่ เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญพระนารายณ์ปางบาลาจีนะครับ เนื้อเงินมีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เบี้ยแก้หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วสีธงชาตินะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการต่อไปครับ ปิดตาเหล็กไหลเพลิงนะครับ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินนะครับ ปี สองห้าสามศูนย์ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงปู่หงสุสานทุ่งมนนะครับ จังหวัดสุรินทร์รุ่นนั่งรวยนะครับ ปี สองห้าสี่หก มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับเหรียญหลวงปู่ทวดวัดห้วยมงคล ปี สองห้าห้าสาม เนื้อทองฝาบาทฝังพลอยนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านคลองนะครับ ปี สองห้าสามเจ็ด เนื้อนวะ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักพันปลายครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ พระพุทธนาราวันตะบอพิษ ปี สองห้าสี่สอง เนื้อผงนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับ ที่ทางทีมงานพระเครื่องสามมิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็ออกมารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับ เหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่องสามมิติของเราด้วย อยากให้ถึง สองแสน ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ